อพยพไปไหน
ใช่ครับใช่ครับ
น้ำมาไปหมดเนี่ยจะไปยังไง แล้วข้าวของทิ้งหมด แบกเอาอะไรไปได้บ้างไหม ก็คือประชาสัมพันธ์ไหมว่าน้ำ1ขวด เป้ ไฟฉาย โทรศัพท์สายชาร์จ อะไรอย่างเงี้ย คือได้มีความรู้สึกว่าพอประกาศเสร็จต่อให้มันท่วมบ่อยก็เถอะนะ ก็ทำตัวไม่ถูกไหมสีโรจน์คิดยังไง
ก็ผมคิดคล้ายๆกันนะครับคือรอบนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าฝนแช่ คือมันตกที่จุดเดิมแช่
ค่ะ แช่
นะครับพอมันตกที่จุดเดิมแช่นะครับน้ำมันก็เต็มนะครับน้ำมันก็ระบายไม่ได้นะครับมันเป็นการตกที่จุดเดิมซ้ำๆซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่มันไม่เคยมีนะครับก็แน่นอนว่าเป็นผลจากเรื่องโลกร้อนด้วยนะเป็นผลของการที่อ่าวไทยความร้อนมันสูงนะครับแล้วไอน้ำมันก็ขึ้นไปเยอะในสุดเนี่ยมันก็กลายเป็นการเกิดฝนแช่อยู่จุดเดิมเป็นเวลานานดังนั้นก็ผมคิดว่ารอบนี้ การอพยพนะครับ ทุกคนอยากอพยพหมดแล้วแต่อพยพไม่ได้เพราะว่าณเวลาที่รู้ว่าต้องอพยพน้ำมาเยอะแล้วมันมาไม่หยุดนะแม้กระทั่งตอนที่เราออกรายการอยู่นี้นะครับน้ำก็ยังขึ้นต่อเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่าปัญหาใหญ่ของหาดใหญ่ก็คือว่าคนอยากอพยพแต่ไม่รู้จะอพยพอย่างไรบางคนอาจจะบอกว่าก็เอาระดมเรือเข้าไปปัญหาตอนนี้คือน้ำมันท่วมสูงมากบางจุดเนี่ยน้ำสูงจากพื้น2เมตรนะครับแล้วนักวิชาการด้านอุทกศาสตร์ก็ประเมินว่าน้ำที่ท่วมที่หาดใหญ่ตอนนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเล7เมตรแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยมันสูงกว่าระดับน้ำทะเล7เมตรมันสูงมากเพราะฉะนั้นน้ำมันไม่ไหลง่ายๆแล้ว
ถ้ายืนบนพื้นดินก็3 เมตรมิดหัวแล้วเนาะ
ใช่ใช่ทีนี้พอมันเป็น3เมตรมันเป็นอย่างนี้ไงอาจารย์เรือมันเข้าไม่ได้เพราะเรือไม่รู้ว่าตรงไหนคือถนนและเส้นทางปลอดภัยใช่ไหมคือในเรามองเราคิดว่าเอ๊ะมันมองไปในน้ำก็ไปไหนได้หมดแต่ไม่ใช่เพราะว่าเวลาขับเรือไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกีหรือเรือท้องแบนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าใต้น้ำเนี่ยมันคืออะไรมันอาจจะเป็นรถบรรทุกที่ติดค้างอยู่มันอาจจะเป็นหลังคาบ้านที่จมไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยความช่วยเหลือจะเข้าไป อพยพคนก็ลำบากนะครับแต่ว่าผมว่าวันนี้ก็ต้องหาทางภาครัฐวันนี้ต้องระดมแล้วนะครับว่าเรื่องเจ็ตสกีเรื่องเรือท้องแบนจะเอายังไงแล้วคนที่ไปต้องเป็นคนขับที่เชี่ยวชาญด้วยเพราะว่าตอนนี้น้ำมันแรง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ